วันนี้มาเที่ยวอูแทรคค่ะ ภาษาเนเธอร์แลนด์จะเรียกว่าอูแทรค แต่ว่าภาษาอังกฤษจะเป็นอูแทรค ที่นี่จะมีมหาลัยเยอะค่ะ มีคนไทย มาเรียนที่นี่เยอะมาก ตอนนี้เป็นช่วงคริสต์มาสค่ะ อากาศดีค่ะ หนาวแต่ว่าก็อากาศดีมาก ตรงนี้เรียกว่าไบโกโลกค่ะ เป็นห้างสรรพสินค้า จะมีสองที่เท่านั้นนะคะ จะมีอยู่ที่อูแทรคและก็มีอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมที่หนึ่งค่ะ นักท่องเที่ยวนิยมมา ที่ห้างนี้นะคะ
Het cadeautje. เอาของขวัญมาส่งละ
เวลาที่เราเดินที่เนเธอร์แลนด์นะคะ สิ่งที่เราจะต้องระวัง
ฮะ
ก็คือรถจักรยานนะคะ เพราะว่าที่นี่จะมีรถจักรยานเยอะมากๆเลย
Ik kom daar staan. Oh, wonderful in the phone.
รถม้ามาส่งของขวัญแล้วค่ะ จะมีรถม้าวนรอบๆให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพนะคะ
Oh, het cadeautje. เอาของขวัญมาส่งละ
Kijk, die lijkt het super erg.
Oh, kijk zo leuk.
ฮะ Ik kom daar staan. Oh, wonderful in de front.
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ยายแขกด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ